สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งตำนานของโลกฟุตบอลได้เสียชีวิตลงไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้เป็นแดร์ ไกเซอร์ ฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์ คือถ้าถามว่าฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์เนี่ยยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเขาเป็นแค่หนึ่งในสามคนของโลกนี้ที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ในฐานะนักเตะและก็ในฐานะผู้จัดการทีม ก็คงเป็นอะไรที่สามารถเข้าใจได้ในทันทีนะครับ และที่สำคัญนะ เขาคือคนที่ผมอาจจะต้องขอใช้คำว่าปฏิวัติเลยนะครับ เขาคือคนที่ปฏิวัติการเล่นกองหลังตัวกลางของโลกฟุตบอลไปเลย เพราะว่าวิธีการเล่นของเขานะครับมันแตกต่างกับกองหลังในสมัยก่อนมากๆเลย และในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของแดร์ ไกเซอร์ เพื่อเป็นการรำลึกถึงเขาเป็นครั้งสุดท้ายกันนะครับ สำหรับฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์นะครับจริงๆแล้วนะเขามีชื่อเต็มว่าฟรานซ์ อันโทน เบ็คเคนบาวเออร์ ซึ่งมันก็มาจากชื่อของคุณพ่อของเขาเนี่ยแหละครับฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์ คือพ่อเขาเนี่ยตั้งชื่อลูกให้เป็นชื่อเดียวกับตัวเองนั่นแหละครับ แล้วก็คุณแม่อันโทนี เบ็คเคนบาวเออร์ ก็เอาคำว่าอันโทนในอันโทนีเนี่ยแหละครับที่เป็นชื่อของคุณแม่เนี่ยมาใส่เป็นชื่อกลางนั่นเอง และฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์หรือที่พวกเราเรียกกันว่าแดร์ ไกเซอร์นะครับเขาเป็นคนที่ในวงการฟุตบอลเยอรมันเนี่ยให้ความสนใจมากๆคนหนึ่งเลยนะทั้งวิธีการเล่นไหวพริบความคล่องแคล่วนะครับมันดูสวยงามมากๆ ซึ่งมันจะแตกต่างกับนักเตะในสมัยก่อนนะครับที่จะเน้นไปในเรื่องของการปะทะและใช้กำลังกันมากกว่า และฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์นะครับก็ทำให้ตำแหน่งที่เรียกว่าลิเบโรได้กลายเป็นที่รู้จักกันในเกมฟุตบอล ซึ่งตำแหน่งลิเบโรนี้นะครับมันก็จะเป็นตำแหน่งกองหลังเนี่ยแหละ โดยที่คนที่เล่นเป็นลิเบโรนะจะเป็นคนที่เล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางในระบบแผงหลังสามคน เพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีอิสระมากกว่ากองหลังทั่วไป คือถ้าให้พูดสั้นๆนะครับมันก็คือตัวรับอิสระนั่นแหละก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า ตำแหน่งนี้นะครับในช่วงที่ต้องเล่นเกมรับนะลิเบโรอาจจะดันขึ้นสูงไปทำหน้าที่ตัดเกมจนเหมือนกับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในปัจจุบันนะครับหรือว่าอาจจะห้อยอยู่เป็นตัวสุดท้ายเพื่อทำการเช็คล้ำหน้าหรือว่าดักเก็บในจังหวะสุดท้ายได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าความเข้าใจกันระหว่างกองหลังสามคนเนี่ยมันต้องสูงมากๆและในช่วงเวลาที่ทีมเล่นเกมรุกนะครับเขาก็สามารถเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกได้ด้วยหรือเขาอาจจะพาบอลเลี้ยงขึ้นไปจนเหมือนกับเป็นจอมทัพของทีมก็ได้เช่นกันนะครับและก็ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่เขาอยู่กับบาเยิร์น มิวนิกนะครับเขาสามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สี่สมัย ดี เอฟ บี โพคา สี่สมัย ยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบันนะอีกสามสมัยนะครับและอีกสองถ้วยเก่าแก่ที่ยกเลิกไปแล้วนะครับอย่างคัพวินเนอร์คัพแล้วก็อินเตอร์คอนติเนนทัลอย่างละอีกหนึ่งสมัย และก็รวมถึงรางวัลส่วนตัวอย่างบาลงดอร์อีกสองสมัยนะครับซึ่งสองสมัยที่เขาได้นี้นะครับมันก็ทำให้เขาได้กลายเป็นกองหลังคนเดียวของโลกนี้นะที่คว้ารางวัลบาลงดอร์ได้มากกว่าหนึ่งครั้งและก็ยังไม่ได้รวมถึงช่วงท้ายอาชีพด้วยนะที่เขาย้ายไปร่วมทีมนิวยอร์กคอสโมก่อนที่จะพาทีมคว้าแชมป์ได้ทั้งหมดสามรายการและกับทีมชาติเยอรมันนะฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์สามารถพาทีมชาติเยอรมันที่ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นเยอรมันตะวันตกอยู่นะครับเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกได้ในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่จะแพ้ให้กับอังกฤษเจ้าภาพไปนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะครับเขาอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง และเขาบอกว่าตัวเองอ่ะยังเด็กเกินไป และพอเขาอายุได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนะ คือช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า นะครับ มันคือช่วงพีคของนักฟุตบอลอยู่แล้ว และเขาก็สามารถพาเยอรมันตะวันตกเนี่ยคว้าแชมป์ยูโรได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อนที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดไปนะ ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ต้องมาคุมทีมชาติเยอรมันตะวันตกลุยศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก คือต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ก่อนนะครับ คือว่าในปีนั้นเนี่ยเยอรมันตะวันตกอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย จากเดิมเนี่ยที่เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง พวกเขาได้แชมป์บอลยูโร ต่อเนื่องมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ พวกเขาได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ พวกเขาทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศบอลยูโรอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในครั้งนี้นะ เขาแพ้ให้กับเช็กโกสโลวาเกีย หลังจากที่เสมอกันในเวลา สองประตูต่อสอง และแพ้จุดโทษ ห้าประตูต่อสาม นะครับ และในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด อาจจะมีผลงานที่ตกลงไปนะ เมื่อพวกเขาตกรอบแบ่งกลุ่มรอบที่สองนะครับ แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ย พวกเขากลับมาได้แชมป์ยูโรอีกครั้งหนึ่ง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ ทะลุไปถึงรอบชิงฟุตบอลโลก ก่อนที่จะแพ้ให้กับอิตาลี ในนัดที่คลาสสิกที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์นัดหนึ่งนะครับ ใครที่ดูไม่ทันนะ แนะนำเลยนะครับ ไปหาดูย้อนหลัง เปาโล ลอสซี่ สุดยอดมากๆ แต่ว่าพอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เยอรมันตะวันตก ตกรอบแรกบอลยูโร โดยที่พวกเขาเนี่ยยิงได้แค่ สอง ประตูเท่านั้นนะครับ และ ดี เอฟ บี หรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมันนะครับ บอกว่าใครไม่อายผมอาย มันเป็นผลงานที่น่าอับอายมากๆนะ อยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับ พวกเขานั้นต้องการกอบกู้ศรัทธาอย่างเร่งด่วนในทันที พวกเขานั้นจึงตัดสินใจติดต่อไปหาฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์เขาไม่ได้เต็มใจอยากจะรับงานเลยนะ แต่ว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ โดยที่เขาได้ออกมาเฉลยในตอนหลังนะครับ ว่าการที่เขายอมตกลงรับงานคุมทีมชาติไปเนี่ย มันก็เพียงเพราะว่ามันคือภาระผูกพันทางศีลธรรม คือมันอารมณ์ประมาณว่ามันเป็นการตัดสินใจโดยการใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกของตัวเอง และงานใหญ่งานแรกของเขานะครับ ก็คือฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยที่ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์นะครับ เขาได้พาทีมชาติเยอรมันตะวันตกหักปากกาเซียนทุกสำนักลงได้หมดเลย เพราะว่าในตอนนั้นนะครับ มันแทบจะทุกคนเลย เขาเชื่อว่าเยอรมันตะวันตกนะครับ จะต้องตกรอบแรกแน่นอน แต่ว่าฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์นะครับ เขากลับพาเยอรมันตะวันตกทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ก่อนที่จะแพ้ให้กับอาร์เจนตินาของมาราโดน่า ซึ่งมันก็คือปีเดียวกันกับที่ถูกพูดถึงในเรื่องของหัตถ์พระเจ้านั่นแหละครับ ซึ่งในเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับ มาราโดน่าเขาก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับฮอเก้หลุยเบอรูชากาหลุดเข้าไปยิงเป็นประตูชัย และจบเกมที่สกอร์ สามประตูต่อสอง จากเดิมนะครับที่เขาตั้งใจจะคุมทีมแค่ระยะสั้นๆ ก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับเฮลมุตเบนเฮาส์หลังจากจบฟุตบอลโลก แต่มันกลายเป็นว่าเมื่อฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์นะครับสามารถทำทีมได้มีผลงานที่ดีมากๆ อะไรไม่เสียก็ไม่ต้องไปซ่อมมันนะ ดี เอฟ บี จึงได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้นะครับ และฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ก็รู้สึกว่างานของเขายังไม่จบ เขายังไม่สามารถลงจากตำแหน่งได้ เขาจึงตอบรับสัญญาคุมทีมต่อไปจนจบฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบ และในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยแหละครับที่เขาสามารถพาเยอรมันตะวันตกล้างแค้นอาร์เจนตินาได้สำเร็จจุดโทษของอันเดสเบรเม่ในนาทีที่ แปดสิบห้า มันก็ทำให้ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์นะครับกลายเป็นคนที่สองที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ในฐานะนักเตะและในฐานะผู้จัดการทีมโดยที่คนแรกที่ทำได้นะครับก็คือมาริโอซากาโลตำนานทีมชาติบราซิลก่อนที่ดิดิเย่เดชองจะกลายเป็นคนที่สามที่ทำได้กับทีมชาติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และ สองพันสิบแปด และถึงแม้ว่าการมีส่วนร่วมกับฟุตบอลในสนามของเขาจะสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับแต่ว่าฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ก็ยังคงทำงานให้กับ ดี เอฟ บี ต่อไปนะโดยงานที่เขายกให้ว่ามันเป็นงานที่สำคัญที่สุดนะมันก็คือความพยายามเสนอชื่อเยอรมันให้กลายเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันหก นะครับและถึงแม้ว่าทีมชาติเยอรมันจะพลาดท่าแพ้กับทีมชาติอิตาลีทีมที่เป็นแชมป์ในปีนั้นนะครับในรอบรองชนะเลิศแต่ว่าฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าฟุตบอลโลกปี สองพันหก คือฟุตบอลโลกที่มีความหมายต่อตัวเขามากที่สุดเป็นการส่วนตัวและเมื่อช่วงวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งบ้านเรานะแต่ว่าถ้าเป็นเวลาในฝั่งยุโรปเนี่ยหรือในเยอรมันนะครับก็จะประมาณราวๆหกโมงเย็นนะครับทางครอบครัวของฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์เนี่ยเขาได้ออกมาบอกว่าฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ระบุว่าเสียชีวิตที่ไหนและก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้นะสักประมาณปีที่แล้วนะครับทางครอบครัวของเขาเนี่ยเคยบอกกับสื่อเยอรมันว่าฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีและกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้รับรู้จากการเปิดเผยของทางครอบครัวของเขานะครับและสุดท้ายเขาก็จากโลกนี้ไปด้วยอายุเพียงแค่ เจ็ดสิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่ามันเร็วไปนิดนึงนะครับแต่จะยังไงก็ตามนะก็ต้องขอบคุณนะครับที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยทำให้ทุกคนมีความสุขกับการดูฟุตบอลที่เขาเล่นนะไม่ว่าจะเกิดทันหรือไม่ทันในยุคของเขานะครับแต่ทุกคนเนี่ยกลับรับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่ของผู้ชายที่ชื่อว่าฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ได้เป็นอย่างดี หลับให้สบายนะครับ